สวัสดีครับ ผมตีที่ดินถูกบอกด้วยวันนี้เราก็มาอยู่กันที่คลอง8อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับ ครับเช่นเคยครับวันนี้เราก็มีที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆครับมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับหรือว่า บ้านพักตากอากาศนะครับไว้พักผ่อนบรรยากาศดีๆนะครับแบบนี้นะครับอยู่เดินทางไม่ไกลกรุงเทพนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงหน้าแปลงเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับหน้ากว้างจะอยู่ที่ 40 เมตรนะครับแล้วก็ความลึก 30 เมตรนะครับด้านหน้าจะติดถนนสาธารณะนะครับหน้ากว้าง 8 เมตรเลยนะครับแล้วก็มีเสาไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำประปาผ่านถึงหน้าแปลงเลยนะครับพร้อมใช้งานได้เลยครับราคาเสนอขายนะครับจะอยู่ที่ 999,000 บาทครับ ครับสำหรับการเดินทางนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะครับ5 กิโลเมตรนะครับแล้วก็อยู่ห่างจากบิ๊กซีแล้วก็โลตัสนะครับประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จากห้างฟิวเจอร์พาร์คนะครับไม่เกิน 25 กิโลนะครับ ครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็เหมาะกับคนที่อยากได้บ้านพักตากอากาศหรือว่าบ้านสวนเกษตรนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเดินทางสะดวกทำเลดีนะครับมีเพื่อนบ้านมีน้ำไฟพร้อมนะครับสามารถสร้างที่พักหรือว่าสร้างบ้านได้เลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านบนหน้าจอได้เลยนะครับ ครับกับผมตีที่ดินถูกบอกด้วยขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอหากท่านชมแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานที่ดินถูกบอกด้วย เพื่อที่จะได้รับชมที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆราคาถูกๆแบบนี้ในอนาคตครับ ขอบคุณครับ